อ่าครับผมสอบถามพี่ๆนะครับ บอกให้สกัดออกครับผม เรียบร้อยครับ สกัดยากโคตรยากเลยครับผม <laughs> สกัดกว่าจะออกนะครับ ต้องใช้ ตัวหินเจียผมผ่าออกเลยนะครับ ผ่าออกเลยนะครับ ก็คลายนะครับผม คลายตัวนี้นะฮะคลายออกนะครับ ข้างบนกับข้างล่างนะครับ ข้างล่างผมคลายแล้วนะครับ อัตราการเร่งตอบสนองอืดไม่อืดอยู่ตัวล่างนะครับ อืดไม่อืดอยู่ตัวล่าง เอ่อข้างบนนี้ไม่แน่ใจเป็นอะไรครับ จูนจูนทีละนิดนะครับ ฟังเสียงเอาแล้วกันนะครับผม แต่ผมลองดูแล้วผมหมุนตัวล่างเข้าเนี่ย ไม่มีแรงครับผม เอ่อเหยียบเหมือนเหมือนไม่ออกนะครับ ตัวล่างเนี่ย แต่ถ้าคลายออกคลายออกคลายออกเนี่ยเอออัตราการเร่งมาเร็วครับผม แบบ มือเราแตะแตะแตะคันเร่งมันก็ปึ๊ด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 เลยนะครับผม แล้วก็ช่วยตัวนี้ครับคลายเท่าๆกันครับผมบนล่างก็เท่าๆกันนะครับ ก็คือผมจำ mark ไม่ได้ครับ ผมขันออกแบบมันสกัดยากมันก็เลย คลายไปแล้วผมเลยฟังเสียงเครื่องเอานะครับ อ่า เดี๋ยวมาฟัง เครื่องดูนะครับ